เสือที่ผ่านหน้าท่านประธานขณะนี้นะคะจะเป็นกองลูกเสือจากผอ.กนกจิตสุภสิริลักษณ์นะคะ ผู้กำกับ รองผู้กำกับนะคะ อาจารย์ยาหมด180 คนค่ะ ลูกเสือและก็กองเนตรนารีนะคะ
ครับสำหรับที่กำลังจะผ่านท่านประธานผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียน คุณไพ
ผู้กำกับและรองผู้กำกับคุณครูรัตนาสุ
ถ้าขบวนนั้นนะครับท่านผู้ในการกองลูกเสือโรงเรียนที่มาในครั้งนี้นะครับ สมพลพานิชนะครับโดยมีจำนวนลูกเสือทั้งหมด
ลำดับถัดไปนะคะเป็นกองลูกเสือจากโรงเรียนบ้านสายคำบูค่ะกับ เด็กชายกุลบุตรเชี่ยวชาญผู้ถือป้ายเด็กชายกิติพัฒน์ประสบผล
และรองผู้กำกับคือคุณกุราบ นำเนตรนารีมาทั้งหมด34
ขบวนถัดมานะคะเป็นกองลูกเสือจากโรงเรียนอนุบาล ผู้กำกับนะคะคุณครูคุณณัฐ โดยท่านผอ.บุญธรรมอ่อนจันทร์ และ ผู้นำขบวนในวันนี้นะคะ จำนวน 12 คนและลูกเสือ